เพราะว่าเวลา อยู่ข้างหน้าวัวอยู่ข้างหน้าวัวอยู่ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ด้วยนะ1 2 3
เย้ ทำไมยังเสียงยังไม่ดังยังไม่ดังยังไม่ดัง
เอา1 2
อีกหน่อยอีกหน่อยยังไม่ดัง
4-5 คัน น้องใหม่ เขาจะไปพระธาตุอินแขวน อินแขวนแล้วก็เลยไปป่าซางผมก็บอกถ้าจะไปพระธาตุอินแขวนเราก็ไป นี่แล้วก็กลับมาอินแขวนได้ฮะ
คุณแม่ทำไมมาคนเดียว
เราอะ
หนูลุ้น
เด็กใหม่กับ พี่วุฒิ
อ๋อ แกไม่ มีโอกาสก็มา
พี่นาย ทางเก่านี่นะ ไป
ดูแลเด็กเล็กด้วย
ไปแบบสว <laughs> สวทางเก่า พี่นายไปไหน บ๊อบ บ๊อบแยกกันนะ หรือเราแยกกัน ครับ เดี๋ยวเรา ไว้วันที่3ไปก่อนนะ ครับ ไป ข้ามถนนข้ามถนน ฮะ
คนเต้หมูไหน ไปไหนครับ
ใครครับ
บ๊อบครับ
อ๋อบ๊อบ แม่ตีบ <laughs> เป็น เดี๋ยวของเราวันที่3เฮีย
วันที่3ครับ
ครับ เอา สวัสดีครับ ไป ขี่มาใกล้ๆขี่หลุมนะหลุมนะ
เพราะว่า
ดูมือดูนิ้ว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  นิ้วกระดิกนิ้วกระดิก การนั้นเหรอ อาการนั้นเหรอ
รูปประธานไม่มีลงเลยต้องลงรูปประธานเลยนะไม่ได้ ไม่ค่อยได้ออกสื่อส่วนมากผมเล่นวินัยเยอะ
<laughs> เอาเฮฮาไว้ก่อนแล้ว เขาเฮฮา
อาทิตย์หน้านะถ้าเราไม่ไปในถ้ำนะเราเอารถเราสั่งไปสนาม
บ่อหลวง เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ
ว่ามือมันชาเอาเบาะลงก่อนได้ไหม
มือชา
ชาขนาดนั้น
มันไม่ใช่เอาเบาะลง เลื่อนเบาะไปข้างหน้ากะ เดี๋ยวประแจแอลไม่ได้มา
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ช่างมันเถอะ
ประแจแอลไม่ได้มาต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้าทำมือชา เป็นไง สบายสบาย
พี่ถามคนนี้ใช่ไหม
ทั้งคู่อ่ะ
หนูว่าเขาน่าจะโอกว่าหนูนะดูรถเขาสิ
<laughs> เคยบอกเลย
ถามแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังเรา
หมดตอนนี้นะ โดยเฉพาะ ของไปนะ
เนี่ยเราจะได้บอกเขาว่าทางไม่อันนี้ก็ไปได้วันนี้แต่ถ้า อีกอย่างนึงก็ค่อยแนะนำค่อย
แต่วันนี้ถ้าน้องเขาไปกับเรานี่โอเคเลยนะ
ได้เขาก็ไปวัดเหมือนกันแหละ
เอาเหรอคะ เอาไปโอเค น้องว่าเดี๋ยวเราเอา แต่ ดวงนะถ้าดวงเราดีเราก็ได้นะ
หนึ่งเพลง
ยันกันทั่ว ว่าเป็นวัวลืมตีน
ฮะ สอนเพชร เอ้ยอันนี้ไม่ใช่
สดใสน้องทองเหรอเนี่ย
สดใส ถ้า แต่ก่อนมันสอนเพชร
3M อย่างเดียว
ถ้าสอนเพชรแหลมกว่านี้
อย่างอื่นนะ
อันนี้เข้าไลน์ป่ะ
3M
ฮะ
ส่งรูปในไลน์ให้
ได้ ถ้ารูปในไลน์ก็ต้องเอารูป จากเครื่องมาลง
ในมือถือ
ในมือถือก่อน
ที่ไม่เอาไลน์ในคอมเล่นไลน์ไหม
ไม่ได้ลงไลน์ใน PC เดี๋ยวจะลองดู เพราะกลัวมันจะเยอะ มันสมองรับไม่ได้บางที
เอาอวดรูปเพื่อนนครสวรรค์บ้าง
แน่นอน เราก็ไปหลงใช้3 ขีด
ไลน์ใน PC ก็ได้
พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ไปไหนล่ะสมัย
ไปร้องเพลงแล้วค่ะ
คาดว่า
ฮะ
มาด้วยกัน
เราได้โชว์อีกแล้วให้ได้แล้ว เรา
เอาไปเด้อ ไป แล้วสมัย ยังไม่มา
เลยเดี๋ยวผมตามไป
ห้องน้ำเนาะถ้างั้นรอสมัยก่อนไปห้องน้ำ รอสมัยไปห้องน้ำ
ไป
หรือเป็นเชื้อชาติทายา
ไป ไปเลย ยิ้มยิ้มยังไงก็ต้องยิ้ม ยิ้มไว้ก่อนเหนื่อยไว้ทีหลัง